วันนี้มาเข้าหมายคลองครับ จะเรียกว่าคลองกิโลแปดนะครับหรือหรือเรียกคลองไผ่ขวางก็ได้ ด้านนู้นนะกิโลแปด ประตูน้ำกิโลแปด ครับ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ไปสุดที่นู้นเลยประตูน้ำโพคอย บางคนก็จะเรียกคลองไผ่ขวาง เดี๋ยวมาลองเลาะดูครับเขาว่า มีปลานิล นะครับมีปลานิล ตัวใหญ่ต้อมมายิงหลายรอบแล้วครับผมจะเพิ่งจะเข้ามาครั้งแรกนี้ครับ เดี๋ยวลองเลาะดูครับ เบลเลอร์เลย นิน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  ไม่ยอมให้ข้าง
เมื่อกี้ผมเลยไปแล้วผมเห็นลั่งว่าจริงๆป่ะ
เลย ยิงเปล่าปลาหรือไม่ได้ยิงหรอก
ยิงครับ
อ๋อยิงฮะ น้ำมันใสดีก็เลยมาดู ปกติเส้นนี้มันขุ่นเนาะ
ครับ
ตอนนี้ใสดีจัง
น้ำเป็นน้ำดินเลย
อืม ไม่ขึ้นหลบไปแล้วหัวเบลเลอร์เลยนิน
ปกติไปบางข้ามนะไป มอไซค์
หมด เหนื่อยหน่อยขี่รถเมื่อยตูดอะ แต่รถมอมอไซค์มันสะดวกมันจอดง่ายแวะง่าย จอดตรงไหนก็ได้
ร้าน
อุทัยอะ
ช่างไทยครับ
อ๋อ ให้ไปเลยเป็นโลตัวเนี้ย
เคยมายิงคลองเส้นนี้
หืม
น้าเคยมายิงคลองเส้นนี้
ไม่เคยเนี่ยเพิ่งวันแรกเนี่ยไปแต่ที่ไกลๆ ไกลๆบ้านไม่ค่อยได้ยิง เฮ้ยนั่นขึ้นแล้ว ไม่โดน ไปแต่ไกลๆอ้าวโดนนี่ว่ะ ตัวนี้เป็นโหล
เข้า
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
ร้ายแท้ล่ะไม่ถึงโล กลางลำเลย ใกล้เคียง ไม่ผอมยังล่ะ
ท็อปนี้ยังพอมีบ้างแต่ท็อปหนูไม่มีปลาเลย
เลย สวยงามเลยตัวนี้ อื้อหือ ครับโชคดี อุ้ย ไม่โดนเลย ฮะ เดี๋ยวยิงตะเพียนก่อน เออ ไปแล้ว หายไปแล้ว ไอ้เกียบ ไอ้เกียบ
เกียบบานเลยเลย
อืม
นี่แย่งเนี้ยวันนั้นที่ผมถ่ายรูปลงไอ้เยอะ
เออ ลอยอะไรเงี้ย
ลอยเลยพี่ก็กุ้มลอยเนี่ยลอยแอ่งนู้น ก็แอ่งนี้
ชิดไม่เอาปืนมา
อืม
ประเดิมไม่ยังไม่รู้
ยังเลย
<laughs>
อุ้ยอุ้ยไอ้ยิงใหญ่
โหกี่ตัวมันนะ บานเลย
โอ้โหดูตรงนั้นเป็นเลอะเลยพี่
เป็นฝูงเลย แล้วไม่เข้ามาใกล้ๆมัน
มันขยับไม่ทันแล้ว
ไอ้ช้อนไอ้ช้อน ยิงด่วนไม่ได้เปิดกล้อง ลูกดอก เป้าสะอาด ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นโอ้โหเข้ากันคอเลย ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นอะไรนะ ชุบแข็งพิเศษ ชุบแข็งพิเศษสามสิบห้าเซน ฮะ ชุบแข็งสามสิบห้าเซน สี่จุดห้า หัวพอก ช่างเบนซ์ปาบิน ฮะกันคอ สายวิ่ง
ได้ได้ได้เอาไปให้เส้น
เอาแบ่งกันเซนหนึ่ง ไอ้นี่
เอาไปให้เส้นหนึ่ง
อ่ามาแบ่งกันเซนหนึ่ง
อ้วนดีนะ
ฮะ
ได้กี่ตัว
ได้ช่อนกับได้นินเนี่ย
ไอไอเพียนได้กี่ตัว
เห็นได้ตัวเดียวฝุ่งแตก
พุงแตก
ไม่มี อยู่ในสอบเนี่ยขี้เกียจล้างถัง
ปลานิลได้สวยนะ
อ๋อ
เออตัวเหนือ
ตัวมันอ้วนนะมันมันไม่ว่าไม่ใหญ่หรอกแต่อ้วนดีจังเลย
อ้วน
ใส่อย่างเงี้ยนะหญิง
นี่ได้ลูกดอก เบนซ์ปลาบินมาเทสใหม่เนี่ย
อ๋อเหมือนผมมาแหละโอ้ยังไม่ได้ออกมาเทสเลย
อ่า ตัวนี้ตัวชุบแข็ง
<laughs>
ก็ทางเดินเลย
ช่างเบนซ์ช่างเบนซ์ ไอ้นิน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  ไอ้นิน ไอ้นิน ไม่ไป อ้าวโดนสิ โอ้โหนินหลุม หาว่ามันไม่ไป แรงเปี้ยน นินหลุม
ไซโล
ไม่ถึงหรอก นินหลุม
โอ้เกือบโลแล้วพี่
สายขี้ดินอยู่
ปลาลุ่มปลาลุ่ม
โอ้โห ศอกกว่า โอ้โห เฉียดไปได้ยังไง ตะเพียน โดน ตะเพียนฝูง โอ้ โอ้โหเรียกตัวใหญ่สุด แรง ตัวสวยเลยตัวนี้ จ่าฝูง ลึกตัวใหญ่สุดลึกเป็นซอกๆ โห เกือบโล เกือบโล โดนท้องไข่ปิ้นเลย ตะเพียนล่องโอ้นี่ยังอยู่อีกบานเลย นี่อยู่ข้างหน้านี่เป็นฝูงเลย เอาเร็ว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  ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ แต่มันจะมาลึก ยังอยู่ยังอยู่ ตัวไหนล่ะทีนี้ไม่มีใหญ่เลยทีนี้ โคตรลึกเลย ลึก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  เห็นเป้าไม่ชัดเลย โทรศัพท์เข้าแล้ว ขอยิงทีก่อน ไม่ถูก ผลงานก็พอหอมปากหอมคอครับกลับมาครึ่งวันช่วงบ่ายมีธุระก็ยิงแค่นี้พอแล้วก็ไม่ได้เตรียมน้ำแข็งครับเพราะว่า จะเลิกครึ่งวันอยู่แล้ว ก็ยังพอได้ปลานิลตามคำบอกเล่าครับเขาให้ไปดูปลานิลก็มีปลานิลมาสาม ช้อนหนึ่งตะเพียนสวยๆครับสองตัว ตะเพียนโหหน้าต้มยำครับไข่ด้วย ก็หันมายิงคลองมั่งครับใกล้ๆบ้านแต่มักจะไม่ค่อยได้เข้าครับคลองนี้ ส่วนใหญ่ก็จะไปยิงแต่แม่น้ำไปยิงไกลๆก็ยิงไกลบ้านครับวันนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพรานปลาซุ่มยิง